สวัสดีจ้าแฟนเจดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเมืองเล่าเซาซีจะมาเซาซีจู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่ให้เราทุกคนนะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ไปดูที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจมากกับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของยุรนันท์คนตื่นทำ แซมเบียนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้นะคับเววอริเออร์เสมอกับกรีนอีเกิลส์ไป 0-0 ต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของไนจีแพรบ ไนจีเรียนะเมื่อคืนนะเรโมสตาร์เปิดบ้านแพ้อินูกูเรนเจอร์สไป 0-1 ไปดูดิวิชั่น1ของไลบีแพรบ ไลบีเรียนะจ๊ะ เมื่อวานนี้นะฟาสเซลก็เสมอกับ LPRC Oiler ไป 0-0 ไปดูลีกา3ของประเทศที่โนหูโนหูอย่างจอแจ จอเจียนะจ๊ะเมื่อคืนนะเบตเลมี่นะจ๊ะก็แพ้ออบี้ไป 1-3 อ่ะปิดท้ายกันที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องนะจ๊ะฟีฟ่าเดย์อินเตอร์เนชั่นแนลเบรกในเอเชียของเรานะจ๊ะเริ่มที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะคอบอลคอช้างคอเดียวกันเนี่ยนะก็เปิดธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะจ๊ะเอาชนะสิงคโปร์ไป3-2 แบบหวุดหวิดเลยเกือบชนะ 4-2 ด้วยนะแต่นาทีสุดท้ายในช่วงทดเจ็บเนี่ยนะก็เป็นจูดเบลเนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้านะจ๊ะโดยไทยนำก่อนจากพี่ตังสารัชอยู่เย็นยิงโคตรสวยนะตรงนี้นะ 1-0 นะก่อนที่เป็นเกลนเควนะจ๊ะตีเสมอให้สิงคโปร์ 1-1 และไทยก็มาแซงทีเดียว 2 ลูกเลยจากโกอุ้มธีรทรบุญมาทันแล้วก็จูดเบลลิงแฮมเสกสรรราตรีนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหจูดเสกนะก่อนที่เกลนเควเนี่ยจะมายิงไล่เป็น 2-3 แต่ก็ไม่ทันนะจ๊ะทัพช้างศึกเราเฉือนชนะสิงคโปร์ไปได้ 3-2 นะในการคุมทีมนัดแรกของแอนโทนีฮัตยาวเฮ้แอนโทนีฮัตเชยแอนโทนีฮัตสั้นถูกแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอาหลังจากนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยนะวันอังคารก็จะไปลุยกับศรีลังกาที่กรุงโคลัมโบนะจ๊ะในฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนั่นเองนะลุยกันให้เต็มที่เต็มเหนียวเลยนะพี่ๆทีมชาติไทยทุกคนนะจ๊ะเจ๊ดำและแฟนๆบอลไทยเอาใจช่วยนะโอเคละเรื่องของสมาคมจะอะไรก็แล้วแต่ว่าไปแต่เราเป็นกองเชียร์เราก็ยังให้กำลังใจนักเตะอยู่เสมอนะอ้าวลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันสำหรับทัพช้างศึกคอบอลคอช้างคอเดียวกัน อ่ะนั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่มาตุสคุนญ่าเฮ้อ้าวถูกแล้วนี่หว่า กองกลางตัวรุกทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยนะให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลับมาเป็นผู้เป็นคนได้นั่นคือความผิดหวังเฮ้ยแปลกเว้ยการสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าการโดนตัดชื่อออกจากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์เมื่อปี 2022 เนี่ยนะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเลยและเขามั่นใจว่าปีหน้าเนี่ยฟุตบอลโลก 2026 จะมีชื่อเขาติดทีมชาติบราซิลไปลุยแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะแล้วก่อนหน้านี้มาตุสคุนญ่านะก็เป็นตัวรุกทีมชาติบราซิลชุดเหรียญทองโอลิมปิก ที่โตเกียว 2021 เนาะตอนนั้นนี่ก็เป็นตัวหลักเลยนะจ๊ะแล้วก็ไปเล่นทีมชาติบราซิลชุดใหญ่นะแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยมันยิงประตูไม่ได้ นะสุดท้ายโดนตัดชื่อออกในช่วงที่จะตัดตัวเข้าสู่ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยนะเจ้าตัวก็หลุดจากทีมชาติบราซิลไปพอกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะตอนนี้เขาเล่นให้กับวูฟเอ้ยก็ทำผลงานได้ดีนะซึ่งตอนนี้ในวัย 26 ขวบเนี่ยเจ้าตัวย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วไปดู stat ในการติดทีมชาติบราซิล 17 นัดแล้วก็ยิงประตูแรกได้สำเร็จนะในเกมที่แพ้อาร์เจนตินาคู่ปรับตลอดกาลเมื่อเดือนมีนาคมไป 1-4 นั่นเองนะจ๊ะก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่าความผิดพลาดของเขาความผิดหวังของเขาเนี่ยมันผลักดันให้เขามาถึงจุดนี้ได้นะโดยคุนญ่าให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ย่าว่านะทุกช่วงเวลามันก็เป็นประสบราชบุรี <laughs> ประสบการณ์มุกอีเจดำเข้านะทั้งด้านบวกด้านลบนั่นแหละเราก็กำลังเติบโตไปด้วยกันสำหรับย่าตอนนั้นเนี่ยมันเลวร้ายจริงๆความผิดหวังมันเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินแต่ย่าก็มองว่าย่าก็เรียนรู้จากมันแล้วก็แข็งแกร่งจนถึงวันนี้แหละตอนนี้ย่ารับมือได้ทุกอย่างแล้วรวมไปถึงความสำเร็จความล้มเหลวความหงุดหงิดความดีใจได้หมดละทุกมูดย่ารับได้หมดตอนนี้ย่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ก่อนย่าเป็นแค่อบตเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นผู้ใหญ่ไม่ถึงว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะแล้วก็มีความคิดความอ่านที่ดีตอนนี้นะย่ามีปฏิกิริยาตอบโต้กับลูกเรื่องแบบที่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วนะก็ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยถ้าพระเจ้าให้ย่าไปบอลโลกย่าก็จะได้ไปเพราะฉะนั้นย่ามีหน้าที่อื่นตอนนี้ที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดนะก็อยากจะให้ฝันของย่าเป็นจริงโดยการติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกแต่ก็นั่นแหละย่าต้องทำให้เต็มที่เพื่อให้รู้ว่าทำไมย่าถึงติดทีมชุดนี้นั่นคือมารุสคุนญ่านะจ๊ะก็ถือว่าพูดได้ดีนะจริงๆเขาเคยให้สัมภาษณ์เจ๊ดำเคยเซาซีฟังแล้วว่าเขาไม่ใช่กองหน้าเขาเป็นกองกลางตัวรุกแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยพอกองกลางตัวรุกมันไม่มีที่ลงนำเบอร์เขาเรียกเบอร์ 10เนาะมันก็ต้องถางไปเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายบ้างตัวรุกฝั่งขวาบ้างไปเล่น false nine บ้างอะไรเงี้ยแต่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเหมือนที่หลายๆคนคิดกันนะเพราะนั้นก็ต้องมองมาตุสคุนญ่าใหม่นะจ๊ะสำหรับแฟนฟุตบอลนะอ่ะไปดูกันที่อดีตตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างพอลปาร์เกอร์นะจ๊ะก็ออกมาตำหนิติติงรุ่นน้องเลยในตำแหน่งเดียวกันเลยเล่นแบ็คขวาเหมือนกันเลยนั่นคือดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายเนี่ยนะจ๊ะโดยปาร์เกอร์เนี่ยบอกเลยว่าไอ้ดาโลเนี่ยมันเล่นผิดพลาดเยอะเกินไปแล้วมึงก็มาอินอะไรกับการไฮไฟการให้กำลังใจเพื่อนเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยมันไม่ได้ทำให้ทีมชนะนะโว้ยโดยพอปาร์เกอร์เนี่ยมองแบบนี้เขาบอกว่า ปาร์คว่านะกองหลังเราอ่ะส่วนใหญ่เราค่อยยิงประตูก็ไม่ค่อยได้หรอกเพราะนั้นไอ้การเซฟประตูได้สกัดจังหวะสำคัญได้มันก็โอเคเหมือนเราทำประตูได้เล็กๆอะนะแล้วก็ควรจะฉลองมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแต่จะบอกอย่างนี้ไอ้การไฮไฟของคุณเนี่ยนะมันไม่ทำให้มึงชนะการแข่งขันหรอกไอ้น้องโล่เนี่ยทำผิดพลาดเยอะไปผิดพลาดแบบไม่จำเป็นด้วย มึงเอาโฟกัสของมึงเนี่ยนะที่จะไปไฮไฟกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเอาไปโฟกัสในการเล่นของมึงทำหน้าที่ตัวเองให้เหมาะสมเพราะมึงเอาแต่ไฮไฟไฮไฟเนี่ยมึงไม่ได้3แต้มหรอกนะบางทีหมดแต่ไฮไฟกว่าจะมาจัดระเบียบเกมรับเขาเปิดเข้ามาเสียประตูก็เยอะแยะไปเพราะนั้นเนี่ยมึงไฮไฟกับเพื่อนแค่ตอนพักครึ่งหรือตอนจบเกมก็พอแล้วที่สำคัญเนี่ยนะปาร์คบอกเลยเราไว้ใจนักเตะอย่างดาโล่ไม่ได้หรอกคุณภาพมันไม่เพียงพอ นะเมอลอยด้วยไม่โฟกัสกับเกมด้วยเคลียร์บอลก็ห่วยและนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยูไนเต็ดเสียประตูอยู่บ่อยๆอ้าวพอปาร์เกอร์พูดแบบนี้ได้ใจแฟนยูไนเต็ดนะที่จะนำบอกเลยว่าจริงๆไอ้ช็อตไฮไฟช็อต hype หรืออะไรเงี้ยโอเคละยุคปัจจุบันก็ทำมันไปแต่ส่วนตัวจะดำมองว่า มันก็เก็บเอาไว้ทำในจังหวะสำคัญสำคัญไหมหรือยังไงหรือมึงจะต้องไฮไฟกันทุกครั้งมึงเป็นนักเตะเซปักตะกร้อหรือไงที่แบบต้องการกำลังใจจากเพื่อนทุกจังหวะที่เตะลงเฮ้ยฟาดลงไปตบปุ๊บลงไปเฮ้อะไรเงี้ยสักพักก็ชี้ลงหน้าเน็ตเฮ้ดีใจเลยกับทุกลูกขนาดนั้นต้องการกำลังใจมากขนาดนั้นเลยเหรอพวกคุณอ่ะไปดูกันที่จิมฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะจ๊ะตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์และเคยโลดแล่นกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็มิดเดิลสโบรด้วยนะเจ้าตัวก็ยืนยันรวมไปถึงเชลซีด้วยเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ดีขึ้นนะภายใต้การทำงานของรูเบน อโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดในรอบ1ปีที่ผ่านมาแม้ว่าช่วงหลัง5นัดเนี่ยจะไม่แพ้ใครก็ตามเนี่ยนะโดยฮัสเซลเบงให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เบงว่ามันก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นนะเบงพูดตรงๆนะเบงต้องขอเสียใจด้วยที่ยังพูดแบบนี้พัฒนาตรงไหนอะฮะประตูก็ไม่ได้ยิงมากขึ้นการเสียประตูมันก็ไม่ได้ลดลงด้วยแล้วก็ยังไม่ได้แชมป์อะไรด้วยโอเคละเข้าชิงยุโรปนะแต่แพ้กับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะที่ฟอร์มตกสุดๆเลยนะเพราะนั้นเนี่ยรูเบน อโมริมกับเพื่อนๆร่วมทีมเขาลูกทีมเขาเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยนะมีงานให้ทำอีกเยอะเลยเยอะจริงๆเขาสร้างสรรค์เกมได้ไม่มากพอไม่เหมือนในยุคที่เขาเคยรุ่งเรืองสมัยที่เบงเคยดวลฝีเท้าด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยพวกเขาไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่พวกคุณเห็นหรอกนะมีงานอีกเยอะให้ต้องทำอ้าวเดี๋ยวโดนนะ แฟนอโมริมเขาเยอะนะเดี๋ยวต้องออกมาขอโทษกันนะ ทำทีมชนะ3นัดให้ยกมือขอโทษกันแล้วอ่ะถ้าจะทำได้แชมป์นี่กูไม่ต้องไปกราบเลยเหรอเนี่ยทั้งที่เป็นหน้าที่มึงนะที่ต้องทำให้ทีมชนะนะอโมริมนะ เอาว่ากันไปแล้วแต่มุมมองจะได้มองว่าดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นด้วยตัวผู้เล่นด้วยระบบการเล่นเนี่ยมันยังมีมางึกมางักมาขึ้นมากักอยู่โอเคอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเพราะระบบหลัง3มันมี detail ของมันเยอะอยู่การหมุนเวียนผู้เล่นเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรก็เข้าใจได้เนาะให้เวลาอย่างที่บอกไปถ้าเขาให้ทำ3ปีก็ตามนั้น3ปีแต่ตัวผู้เล่นที่ยูไนเต็ดซื้อมาก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยดูดีขึ้นเอาละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะผู้เล่นดีขึ้นโค้ชดีขึ้นแท็กติกแผนดีขึ้นเอาหมดขอให้ผลการแข่งขันมันได้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะไปดูกันที่ราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่นะจ๊ะที่ล่าสุดเนี่ยฟอร์มในบ้านเนี่ยที่นำไปดูสถิติมาตกใจเหมือนกันนะพวกแกเริ่มปี 2025 จนตอนนี้เขาเล่นในบ้านทั้งหมด 20 เกมชนะได้แค่ 3 นัดเท่านั้นนะในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะจ๊ะกลุ่มแฟนบอลอย่าง Tottenham Hotspur Supporter Trust หรือว่า THST เนี่ยนะที่เป็นกลุ่มแฟนบอลที่เหนียวแน่นของสเปอร์เนี่ยก็ออกมาให้แถลงการบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าค่าตั๋วเนี่ยมันแพงเกินไป มันทำให้คนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดูเกมได้หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วในช่วงหลังเศรษฐกิจในอังกฤษมันก็ไม่ค่อยดีเงินที่จะซื้อตั๋วแต่ละใบแต่ละใบเข้ามาดูเนี่ยมันก็เลยมีไม่มากพอต้องเลือกเกมสังคังสังคังนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนะจะนำไปเช็คมาราคาค่าตั๋วของสเปอร์เนี่ยในโซนที่ถูกที่สุดถ้าซื้อเป็นตั๋วปีนะ19 นัดในบ้านถูกไหมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเฉลี่ยตกนัดละ50 ปอนด์50 ปอนด์นี่ก็ประมาณ 2,000 นิดๆนี่คือตั๋วที่ถูกที่สุดนะแล้วถ้าเกิดคุณซื้อเป็นนัดนัดไม่ได้ซื้อเป็นตั๋วปีเนี่ยค่าตั๋วมันก็จะแพงขึ้นอีกนึกออกไหมส่วนในโซนที่แพงๆเนี่ยเขาบอกว่าใบหนึ่งเนี่ย 120 ปอนด์เลยนะเพราะนั้นมันแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับนัดหนึ่งเนี่ยนะแฟนๆสเปอร์ในกลุ่มนี้เขาเลยบอกว่าตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศในท็อตแนมสเปอร์เนี่ยมันก็แย่ลงด้วยนะในสนามอ่ะเหตุผลง่ายๆคือเราไม่มีคนดูเข้ามาเต็มสนามแฟนบอลอายุน้อยหรือเบี้ยน้อยหอยน้อยไม่มีเงินพอซื้อตั๋วพอแฟนบอลน้อยลงเสียงมันก็น้อยลงเบาลงมันพิสูจน์ได้นะเพราะอะไรยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะเพราะว่าตั๋วราคาไม่แพงซึ่งถ้าเป็นบอลยุโรปเนี่ยตั๋วมันจะตกประมาณ25 ปอนด์ถึง40 ปอนด์มันก็ถูกลงมาเนาะทำให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาดูเยอะขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าตั๋วตัวนี้มันจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของสเปอร์จริงตามที่แฟนฟุตบอลสเปอร์เดนตายเขาว่าหรือเปล่านะจ๊ะแต่ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาชนะเกมเดียวนะในฤดูกาลนี้ในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก6 นัดในลีกนั่นเองนะจ๊ะก็ชนะเบอร์ลี่นัดแรกหลังจากนั้นก็เสมอ2แล้วก็แพ้ไป3เกมนะไปต่อกันที่เปียร์อเมริกโอบาเมยองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติกาบองนะที่เคยเป็นตำนานของอาร์เซนอลเนี่ยเคยเล่นในกับบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และมีช่วงสั้นๆมาเล่นกับเชลซีด้วยนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวยอมรับแล้วว่าโอ้โหตัดสินใจมาอยู่เชลซีในปี 2022 เนี่ยผิดพลาดมหันต์เลยนะเดี๋ยวก่อนนี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับดอร์ทมุนด์นะมาอยู่อาร์เซนอลแล้วก็ผิดใจกับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มก็ย้ายไปบาร์ซ่าหลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็ย้ายกลับมาในอังกฤษมาอยู่กับเชลซีร่วมงานกับโทมัสทูเคิลและทูเคิลก็โดนเด้งเจ้าตัวก็ต้องอยู่ภายใต้การทำงานของแกรมพอตเตอร์แล้วเจ้าของทีมก็เปลี่ยนด้วยนะจากโรมัน อับราโมวิชก็เปลี่ยนมาเป็นท็อดโบลี่และกลุ่มเพื่อนนั่นเองนะจ๊ะโดยโอบาเนี่ยยอมรับว่าผิดพลาดเหลือเกินกับการย้ายครั้งนี้นะเขาบอกด้วยว่า ยองว่ายองพลาดมากเลยนะกับการย้ายไปอยู่เชลซีผิดพลาดแบบมหันต์สุดๆเลยอะตอนนั้นเนี่ยยองไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีนักกับบาซ่านะขโมยก็ขึ้นบ้านบาซ่าก็อยากขายยองด้วยถ้าไม่ยองก็ต้องเมมฟิสเดอร์ปายสุดท้ายเนี่ยบนโต๊ะข้อเสนอของบาซ่ามีแต่เชลซียื่นซื้อยองยองก็แต่ใจเอาละงั้นกลับไปอยู่ในอังกฤษกันแล้วกันเพื่อครอบครัวนะไปอยู่เชลซีในลอนดอนใกล้ๆกับอาร์เซนอลด้วย ยองก็คิดว่าเอ้ยตอนชิลูเนี่ยย้ายจากอาร์เซนอลก็ไปเชลซีไม่เห็นมีปัญหาเลยนี่แต่สำหรับยองเนี่ยมันต่างกันออกไปนะทำให้ยองบอกเลยว่าการย้ายครั้งนี้ไม่ work แล้วก็ไม่ work จริงนะพวกแกนะ21 นัดทุกรายการให้กับเชลซีเนี่ยยิงไปแค่3ลูกเท่านั้นเองนะจ๊ะและปีนั้นเนี่ยเชลซีก็เสริมยับเลยนะราฮีมสเตอร์ลิงนะกุ๊กกูกุ๊กกูเรย่าไปขอโทษเพื่อนคาริดูคูลิบารีแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าทำให้โอบาเมยองเนี่ยก็ปรับตัวไม่ได้กับเชลซีในยุคใหม่ของท็อดโบลี่แล้วก็ต้องย้ายออกไปนั่นเองนะจ๊ะไปดูเรื่องราวของเรอัลมาดริดกันหน่อยนะล่าสุดชาบี อลอนโซ่เนี่ยโค้ชมาดคุณชายเนี่ยนะจ๊ะก็ถูกมุนโดเดปอร์ติโวสื่อสเปนเขารายงานว่าตอนนี้มีผู้เล่น big name ในทีมมาดริดเนี่ย5คนไม่พอใจในวิธีการทำงานของชาบี อลอนโซ่นะจ๊ะเขาบอกว่าเข้มข้นเกินไปนะใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ละเอียดเกินไปใช้โดรนทุกการซ้อมต้องมานั่งดูวิดีโอตลอดเนี่ยนะต่างจากยุคของคาร์โล อันเชล็อตติแล้วก็ซินเนดินซีดานที่คุมทีมฝึกซ้อมกันแบบสบายๆเล่นยังไงก็ชนะแต่ครั้งนี้ผลงานของมาดริดมันก็ไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีรอยปริรอยแตกระหว่างโค้ชทีมงานแล้วก็ผู้เล่นหรือเปล่านะจำได้ไหมเอลกลาซิโกวินิซิอุสจูเนียร์บอกมึงเปลี่ยนกูอีกแล้วนะเปลี่ยนกูอีกแล้วกูต้องย้ายทีมมั้งถ้าอย่างเงี้ยก็ยั่วกันไปสุดท้ายขอโทษขอโพยโดยที่ไม่ขอโทษชาบี อลอนโซอยู่คนเดียวหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีนักเตะอย่างพวกทีโบคุกตัวนะจูดเบลลิงแฮมเอดูโนกามาวิงกาเฟเดวาเวเด 4 คนนี้มองว่าระบบการเล่นที่มันเน้นครองบอลจากแนวลึกแล้วค่อยบิวอัพสร้างเกมขึ้นมาช้าๆช้าๆเนี่ยนะมันไม่ work นะกลายเป็นว่าตอนนี้เบลลิงแฮมเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วกับระบบของอลอนโซถึงขั้นเนี่ยไปพูดคุยกับโทมัสทูเคิลโค้ชทีมชาติอังกฤษเลยว่าตัวเขาเองยังเด็กและต้องการสภาพแวดล้อมหรือว่าการฝึกสอนการฝึกซ้อมเพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองไปเต็มศักยภาพนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูเลยว่าจะมีเล่นไล่โค้ชหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ไม่มีชื่อของเคลียนท่านประธานเอ็มบัปเป้นะจ๊ะก็อาจจะกลายเป็นว่าตอนนี้ผู้เล่น senior หรือผู้เล่นรุ่นใหญ่ในมาดริดเนี่ยเริ่มจะไม่พอใจชาบีอลอนโซเข้าแล้วนั่นเองนะ ยุคนี้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันมาดริดเล่นไล่โค้ชเดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือเปล่านะจ๊ะ ไปดูกันที่บ๊อบบี้ชาลตันแห่งบราซิลนะจ๊ะอย่างเอนริกนะเจ้าหนูวัย 19 ปีล่าสุดตกเป็นตัวสำรองถาวรในเรอัลมาดริดเนี่ย BBC สื่ออังกฤษรายงานว่าตอนนี้กลายเป็นโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงนะจ๊ะที่เจรจากับมาดริดเพื่อจะยืมตัวในครึ่งฤดูกาลหลังในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยนะตามรายงานของ BBC เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยพูดคุยกันแล้วดิวยืมตัวของเอนริกเนี่ยมาดริดจะได้เงินทั้งหมด 800,000 ยูโรนะจ๊ะแล้วก็รวมโบนัสการยิงประตูการจ่ายบอลการลงสนามเป็นตัวจริงของเอนริกด้วยนะก่อนนี้เจ้าตัวย้ายจากพาเมรัสมาอยู่กับมาดริดเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วและยิงไป7ประตูในซีซั่นแรกแล้วก็ปรับตัวได้เรียบร้อยแต่มาในยุคของชาบีอลอนโซเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเลยก็เลยอยากต้องหาทีมเล่นเพราะอะไรเดี๋ยวกลางปีหน้ามีฟุตบอลโลกนะแล้วเจ้าตัวก็ติดทีมชาติบราซิลไปแล้ว14 นัดเป็นว่ายุคที่คาร์โล อันเชล็อตติอดีตกุนซือของมาดริดเข้ามาคุมทีมชาติบราซิลเนี่ยเอนริกหลุดจากทีมไปเลยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวก็ขอให้โชคดีในฝรั่งเศสกันแล้วกันสำหรับเอนริกกับลียงนะไปดูเรื่องน่าเซ็งของมาลายูเวนตุสกันหน่อยนะจ๊ะแทบจะแบบก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเตียโก้มอตตาอดีตโค้ชนะรับงานคุมทีมชาติกรีซทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยยูเวนตุสก็ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยให้มอตตาแต่ปรากฏอีมอตตาบอกไม่รับงานทีมชาติอยากจะคุมทีมสโมสรนะจ๊ะโดยอดีตเฮดโค้ชของยูเวนตุสและโบลญาเนี่ยนะก็โดนเซอร์เบียกับกรีซทาบทามแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เอาอะคุมทีมชาติมันโอกาสคุมทีมปีปีนึงมันน้อยมากไม่ต่อเนื่องอยากจะคุมสโมสรแบบทุกสัปดาห์เหมือนเดิมนั่นเองก่อนหน้านี้ปีข่าวกับอาตาลันตาแต่ก็เสร็จทางด้านของราฟาเอเลปาลาดิโนเข้ามาทำงานแทนอีวานยูริชที่โดนปลดไปเนาะ มามอตต้าเนี่ยโดนยูเวนตุสปลดเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาแต่สัญญาเนี่ยยาวถึงปี 2027 เลยก็ทำให้ยูเวนตุสต้องจ่ายค่าชดเชยให้มอตต้าเป็นเงินรวมทั้งหมดเนี่ย16 ล้านยูโรจนกว่าจะหมดสัญญาหรือมันมีวงเล็บอยู่ว่าถ้าโค้ชรายนี้เนี่ยนะเข้ารับงานทีมใหม่เมื่อไหร่การฉีกสัญญาตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดและก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเพิ่มเติมนั่นเองก็ทำให้ยูเว่เซ็งแล้วผมไม่รับงานว่ารับงานกูได้ประหยัดเป็น10 ล้านยูโรเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูออสการ์กันหน่อยนะจ๊ะอดีตดาวเตะกองกลางตัวรุกทีมชาติบราซิลของเชลซีนะที่ไปโลดแล่นอยู่ในจีนเนี่ยยาวนานเลยนะตั้งแต่ปี 2017 กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าเก็บเงินเก็บทองมาได้ถึง150 ล้านปอนด์แต่สื่อบราซิลอย่างโกลโบเนี่ยรายงานว่าเจ้าตัวกลับไปเล่นที่เซาเปาโลเมื่อ ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็กลายว่าล่าสุดฝึกซ้อมแล้วหมดสติวูบไป เข้าห้อง ICU เลยนะในวัย 34 ปีนะเจ้าตัวก็ฟื้นแล้วก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้านะสำหรับความคุ้มครองและปกป้องการรักษาตัวผมเนี่ยนะขอบคุณทุกข้อความและคำอธิษฐานเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองออสการ์เนี่ยตรวจพบว่ามีปัญหาทางหัวใจแล้วก็รับยามากินตั้งแต่สิงหาคมแล้วก็อนุญาตกลับมาเล่นฟุตบอลได้โดยแพทย์เนาะแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยนะเจ้าตัววูบเว้ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ต้องพิจารณาการแขวนสตั๊ดอีกรอบหนึ่งนะโดยภรรยาของออสการ์เนี่ยนะยืนยันแล้วว่ายังไงก็จะเกลี้ยกล่อมให้สามีตัวเองเนี่ยแขวนสตั๊ดให้ได้แล้วก็จะได้อยู่กับครอบครัวไปนานๆนั่นเองนะจ๊ะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในจีนเนี่ยตั้ง 7-8 ปีนะกว่าจะกลับมาได้แล้วได้เงินมาเป็นร้อยล้านปอนด์เลยนั่นเองนะจ๊ะเอาหายไวปลอดภัยนะออสการ์นะไปดูอีกหนึ่งข่าวที่เจ๊ดำเซาซีไปเมื่อต้นสัปดาห์นะจ๊ะโรเบโตมันชินีนะว่าจะไม่รับงานใน อาหรับอีกต่อไปเพราะจะกลับมาทำงานในยุโรปปรากฏวันนี้มึงชูเสื้ออัลซาร์เรียบร้อยแล้วโอ้โหนะโดยโรเบโตมันชินีนะจะก็เซ็นสัญญาเป็นกุนซือใหม่ให้กับอัลซาร์ทีมดังในกาตาร์สตาร์ลีกนั่นเองนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เจ้าตัวคุมทีมซาอุดิอาระเบียก่อนจะตกงานไปแล้วก็ว่างงานอยู่แล้วก็เลยเข้าไปคุมทีมอัลซาร์นะเขาบอกว่าสัญญาของมันโชเนี่ยนะจะสอด เงื่อนไขเอาไว้ว่าแยกทางกับอัลซาร์ได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วก็จะได้กลับมารับงานในยุโรปได้โดยอัลซาร์เขายอมตรงนี้นะรับค่าเหนื่อยราวๆ5ล้านยูโรต่อปีนะจ๊ะทีมงานก็จะมีมัสซิโม มัคคาโรเน่อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีของมิดเดิลสเบอร์นะแล้วก็มีเซซ่าอดีตนักเตะที่เคยทำงานด้วยกันที่ลาซิโอและอินเตอร์มิลานด้วยและเป็นการจับงานสโมสรครั้งแรกในรอบ 7 ปีเพราะครั้งสุดท้ายในปี 2018 คุมเซนิตหลังจากนั้นออกปุ๊บก็ไปคุมทีมชาติอิตาลีแล้วก็มาคุมอัลซาร์ในกาตาร์ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะเงินมันหอมปิดท้ายเราไทยลีกกันมากแล้วกันล่าสุดฉลามชลนะจ๊ะก็ประกาศแต่งตั้งโค้ชอ้นนะรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่นะจ๊ะแล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็เป็นหน้าเก่าอย่างซุปเปอร์ตีนะสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลนั่นเองอดีตผู้รักษาประตูตำนานของสโมสรนะจ๊ะก็เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นอดีตผู้จัดการทีมอดีตผู้ฝึกสอนด้วยนะชุดแชมป์ไทยลีก2นั่นเองนะจ๊ะก็จะกลับมาทำงานร่วมกับโค้ชอ้นแล้วก็โค้ชเฮงวิยาเลาหกุลนั่นเองนะโดยโค้ชอ้นเนี่ยจะเข้ามารับหน้าที่พาทัพฉลามชลเนี่ยเดินหน้าสู่เป้าหมายในฤดูกาลนี้นะแล้วก็มี พิรทัศน์โพเรนดีด้วยอดีตกองหลังทีมชาติไทยเข้ามาทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชนะจ๊ะแล้วก็ทีมงานเดิมของสโมสรก็ยังอยู่เนาะทำให้ตอนนี้ชลบุรี FC ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่หน้าเดิมแล้วได้โค้ชใหม่เป็นโค้ชอ้นเรียบร้อยแล้วทีมงานก็ยังอยู่กันครบด้วยนั่นเองโดยโค้ชอ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นโค้ชหนุ่มเลยที่มี pro license ติดตัวนะจ๊ะคุมโปลิสเทโรนะคุมการท่าเรือคุมเมืองทองด้วยล่าสุดรับงานที่ชลบุรีเรียบร้อยก็น่าจะเหมาะกับเรื่องของแท็กติกการวางแผนระยะยาวพัฒนาศักยภาพของนักเตะเยาวชนตาม roadmap หรือว่าตามนโยบายของสโมสรชลบุรี FC นั่นเองนะจ๊ะเอาโชคดีนะพี่อ้นแล้วก็พี่ตีด้วยกับการทำงานที่ฉลามชลชลบุรี FC นะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้หวังพวกแกจะมีความสุขเหมือนชื่อวันนะก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามจะดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะไอ้หลอดนะขอบคุณมากๆนะจ๊ะอ่ะเจอหน้าเจอตาแบบนี้ก็อวยพรว่ากันมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะในวันศุกร์แบบนี้เนาะ ใครที่ทำอะไรอยู่ลุยไปให้เต็มเหนียววันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเสาร์ที่ได้พักผ่อนหย่อนใจชาร์จแบตกันที่วันนี้ลุยให้เต็มที่เลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆลุยไปทำอะไรขอให้สำเร็จก็แล้วกันใครที่กำลังแย่อยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอเลยนะใจถึงใจอยู่แล้วพวกเราทุกคนนะจ๊ะเอาใจช่วยอีให้รอดอยู่เสมอเลยขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเราเซาซีสวัสดีไปเว้ย